ครับเนี่ยหลังก็ ทำพิธีพอเราเริ่มสวดพระราหู ก็เริ่มมีเมฆมาบดบังแล้วตอนแรก ยังสว่างสวยอยู่นะฮะ พอสวดจบก็เข้าเมฆพอดีนะครับ นี่นะครับตอนนี้ นี่ นะฮะ อันนี้ผู้เฒ่าคนแก่ชาวบ้านให้ได้มาร่วมพิธีกับเรานะฮะ
ยกได้ไหม
ยายแกก็มานะฮะ พวกป้าพวกยาย เทียนดำเอามาแบ่งกันจุดทั้งหมดนั่นนะเทียน เอาเทียนดำจุดเทียนดำเอา ครับ ก็ได้ มา ไหว้ราหูกับเรานะฮะ
ไม่เป็นไรหรอก
ที่กระท่อมนี้หลวงพ่อท่านอยู่คนเดียวนะครับ ท่านตรงนี้เอา นี่หมาดำมา
มีไหม